มาแล้วมาแล้วรถโรงเรียนมาแล้ว มาดูกันว่ารถโรงเรียนคันนี้จะพาเราไปที่ไหนกัน ไปกันเลย ยินดีต้อนรับคณะผู้บริหารและคณะครูทุกท่าน เข้าสู่โรงเรียนอนุบาลร้อยเอ็ดครับ ปรัชญาของโรงเรียนอนุบาลร้อยเอ็ด วิชชาจรณสัมปันโน ถึงพร้อมด้วยความรู้และความประพฤติ
คำขวัญโรงเรียนอนุบาลร้อยเอ็ด วิชาการยอดเยี่ยม เต็มเปี่ยมคุณธรรม นำประชาธิปไตย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม โรงเรียนอนุบาลร้อยเอ็ด มีขนาดเนื้อที่ 17 ไร่ 1 งาน 28 ตารางวา
ข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษา ผู้อำนวยการโรงเรียนจำนวน 1 คน รองผู้อำนวยการโรงเรียนจำนวน 4 คน ครูประจำการจำนวน 159 คน พนักงานราชการจำนวน 1 คน ลูกจ้างประจำจำนวน 1 คน ลูกจ้างชั่วคราวจำนวน 96 คน และครูต่างชาติจำนวน 14 คน รวมทั้งสิ้นจำนวน 276 คน จำนวนนักเรียนโรงเรียนอนุบาลร้อยเอ็ด ปีการศึกษา 2568 จำนวนนักเรียนอนุบาล อนุบาล 2 จำนวน 301 คน อนุบาล 3 จำนวน 346 คน ระดับชั้นประถมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 552 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 625 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 550 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 556 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 จำนวน 556 คน และชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 498 คน รวมทั้งสิ้น 3,974 คน
คณะผู้บริหาร นายสุรพล พิมพิลา ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลร้อยเอ็ด นายปรี เปรมภูษิตานนท์ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานทั่วไป นางสาวนฤมล ฤทธิแสง รองผู้อำนวยการฝ่ายบุคลากร นางลัดดา อินสาร รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นางกันตา ปิติบุญญา รองผู้อำนวยการฝ่ายงบประมาณ ข้อมูลสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนครู 20 คน จำนวนนักเรียน 498 คน มีทั้งหมด 13 ห้องเรียน ห้องเรียนปกติ 9 ห้องเรียน ป.6/1 ถึง ป.6/9 ห้องเรียนโครงการกิฟเต็ดโปรแกรม 2 ห้องเรียน ป.6/10 และ ป.6/11 ห้องเรียนโครงการอิงลิชโปรแกรม 2 ห้องเรียน ป.6/12 และ ป.6/13 โครงการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน โครงการติวโอเน็ตเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา และการติวเพื่อศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โดยโครงการนี้ได้ดำเนินการทุกปีการศึกษา ในภาคเรียนที่ 2 ให้เชิญวิทยากรภายนอก 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้ที่ใช้ในการสอบเข้าเรียนต่อ โดยแบ่งนักเรียนออกเป็น 4 กลุ่มของนักเรียนสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทั้งหมด ในส่วนของโครงการกิฟเต็ดและโครงการอิงลิชโปรแกรม มีการติวเพิ่มเติมของทั้งสองโครงการ และห้องเรียนปกติ ช่วงเวลาในการจัดติวจะใช้เวลาในช่วงชั่วโมงลดเวลาเรียน คือ 14:30 น. ถึง 15:30 น. โดยคณะคุณครูสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และมีคณะทีมงานจัดเตรียมข้อสอบเพื่อดำเนินการติว นักเรียนที่มีคะแนนโอเน็ตเต็ม 100 คะแนน ปีการศึกษา 2567 วิชาภาษาอังกฤษจำนวน 9 คน วิชาคณิตศาสตร์จำนวน 40 คน วิชาวิทยาศาสตร์จำนวน 2 คน
นักเรียนที่ได้คะแนนโอเน็ตเต็ม100คะแนนทั้ง3รายวิชา เด็กชายพรหมพร ประเสริฐสัง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/10 และจำนวนนักเรียนที่สอบเข้าเรียนต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2567 มีดังต่อไปนี้ ห้องเรียนกิฟเต็ดโปรแกรม โรงเรียนยอดนิยมประจำจังหวัด จำนวน 163 คน ห้องเรียนอิงลิชโปรแกรม โรงเรียนยอดนิยมประจำจังหวัด จำนวน 57 คน ห้องเรียนไชนีสโปรแกรม โรงเรียนยอดนิยมประจำจังหวัด จำนวน 17 คน ห้องเรียนปกติ โรงเรียนยอดนิยมประจำจังหวัด จำนวน 163 คน โรงเรียนอื่นๆ ห้องเรียนพิเศษ จำนวน 19 คน โรงเรียนอื่นๆ ห้องเรียนปกติ จำนวน 120 คน รวมทั้งสิ้น 539 คน
โรงเรียนอนุบาลร้อยเอ็ด มีวัฒนธรรมองค์กรสู่ความเป็นเลิศ โดยยึดมั่นหัวใจของการจัดการศึกษา เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ปกครอง และตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีและโลก โดยยึดมั่นในทัศนคติ ความเชื่อ และค่านิยม ขอขอบคุณสำหรับการรับชม